สวัสดีครับ ผมนายจิรวิทย์จักรเดชชัย วันนี้ผมอยู่สถานที่ราชภัฏพระนคร จะมาทำข่าว ไอ ที เกี่ยวกับระบบ Android และระบบ iOS ของมือถือสองค่าย ผมจะหานักศึกษาในกลุ่ม ราชภัฏพระนคร ขอสักกลุ่มหนึ่ง สักสองจำพวกของระบบ Android และ iOS นะครับ ลองตามมาดูครับ โอเคครับ ผมเดินมาถึงจุดจุดหนึ่ง ผมขอหยุดพักตรงนี้แป๊บหนึ่งนะกันว่าผมเจอกลุ่มนักศึกษา รู้สึกว่ากลุ่มนี้จะเป็นกลุ่ม Android เดี๋ยวลองเข้าไปสัมภาษณ์ดูว่าเขาชอบใช้ Android กันนะครับ โอเคครับ ขออนุญาตนะครับ คืออยากสอบถามว่าทุกคนใช้ระบบ Android ทุกคนใช่ไหม
เออใช่ค่ะ
ครับ
ซัมซุงค่ะส่วนมากก็ซัมซุง
ซัมซุงทุกคนเนาะ
ค่ะ
โอเคเออนึกไงถึงใช้ Android ทำไมถึงชอบ Android ข้อดีของเขาเป็นยังไงบ้าง
เอ่อ ข้อดีก็คือดาวน์โหลดง่ายแอปพลิเคชันดาวน์โหลดง่ายไม่ยุ่งยาก ถ้าไปเปรียบเทียบกับระบบของเอ่อ Apple ไอหรือ iPhone นะคะ iPhone จะยุ่งยากในการดาวน์โหลดแล้วก็ เอ่อ เสียค่าใช้จ่าย
เราเห็นบอกว่าเรื่องไวรัส ในการเข้า Android เนี้ยมันค่อนข้างเยอะ แล้วบางทีเปิดเว็บไซต์หรือโหลด บางโปรแกรมหรือแอปพลิเคชันอาจจะมีการติดไวรัสเกิดขึ้นเคยเจอบ้างไหม
เอ่อ ยังไม่เคยเจอเลยใช้มาสองสองรุ่นของซัมซุงแล้วก็ยังไม่เคยเจอ มันมีเอ่อแอปพลิเคชันที่สามารถที่จะป้องกันได้ค่ะเราก็จะดาวน์โหลดเก็บเอาไว้ไว้ก่อนเหมือนไวรัสอะไรพวกเนี้ยค่ะ
อืม
แต่ยังไม่เคยเจอนะคะ
ไม่เคยเจอทั้งคู่เลยใช่ไหมครับทั้งสามคน
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วถ้ามีโอกาสจะเปลี่ยนไหมคิดว่าถ้ามี การเปลี่ยนแปลงขึ้นหรือว่าทาง iOS ของ Apple นั้นมีการดาวน์ราคาลงมา พวกคุณอยากจะเปลี่ยนเป็นระบบของ Apple ไหมในระบบ iOS
เอ่อจริงๆใจอะชอบระบบของ Apple แต่ที่ชอบลักษณะของตัวเครื่องอะคือชอบ Samsung ก็เลยต้องต้องใช้ Android เพราะว่าด้วยเหตุผลนี้ส่วนหนึ่งแต่ถ้า Apple ทำมาขนาดเครื่องขนาดใหญ่เหมือน Samsung ก็อยากจะไปใช้ระบบของ iPhone เหมือนกัน
อืมโอเคนะครับ เมื่อกี้ได้พบกับกลุ่มนักศึกษากลุ่มหนึ่งของราชภัฏพระนครนะครับ ที่เขาใช้ระบบ Android คราวนี้ผมเดินมาเจอกลุ่มหนึ่งมีผู้หญิงท่านหนึ่งเขานั่งเล่นเกมอยู่ อ่ารู้สึกว่ากลุ่มนี้จะเป็น iOS โดยเฉพาะเลยแล้วแล้วมี ยังไงผมขออนุญาตเข้าไปสอบถามเขาหน่อยละกัน ขออนุญาตนะครับ แนะนำตัวด้วยนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ทั้งคุณพี่และคุณน้องผู้หญิงคนนี้ผู้หญิงคนนี้ใช้ระบบ iOS ทั้งคู่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
นึกทำไมถึงชอบระบบ iOS ครับ
เอ่อถ้าถามก็หนึ่งน่าจะเป็นแบรนด์ด้วยค่ะแล้วก็เรื่องของการ safety ความปลอดภัยเขามีระบบที่ครอบคลุมแล้วก็รู้สึกว่ามั่นใจในการใช้มากกว่า Android ค่ะหลักๆเลยที่เลือกใช้
ก็ของคุณพี่ครับ
ก็คิดว่าเขาเป็น ระบบ iOS นี่มันจะเป็นอะไรอะ รองรับพวกกราฟิกได้มากกว่า เพราะที่มาก็มาจาก Apple ใช่ไหมล่ะ Apple เนี่ยจะทำพวก iPad อะไรเงี้ยแล้วงานด้านกราฟิกก็จะรองรับเรื่องรูปภาพได้ ได้ดี
ครับผมแล้วถ้าทั้งสองท่านมีโอ มีโอกาสจะเปลี่ยนใช้ Android ไหมหรือว่ายังไงบ้าง หรือว่าอยากใช้ iOS อย่างนี้ต่อไป ถ้ามีการพัฒนาระบบ Android ให้เทียบเท่ากับ iOS คือทั้งสองท่านอยากจะเปลี่ยนไหม
เอ่อต้องดูเรื่องของเอ่อคุณเอ่อราคาด้วยคุณภาพด้วยค่ะต้องดูด้วย
เออราคาช่วงคุณ
อืม
ถ้ามันมีระบบความปลอดภัยมั่นใจกว่าถ้าเกิดทำมาเท่ากันก็เปอร์เซ็นต์ถ้า
เท่ากันก็ เออ
จะใช้ก็เลือกใช้อะค่ะแต่ว่าต้องดูรูปทรงแล้วก็
เราไม่ติดแบรนด์นะเรานะ
ใช่ค่ะ
เอาคุณภาพดีกว่า
โอเคครับเนี่ยวันนี้ขอรบกวนเท่านี้ขอบคุณมากครับผม
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
โอเคครับผม วันนี้เราก็ได้ข้อสรุปแล้วเนาะระบบ Android ระบบ iOS ที่ทุกคนใช้กันอยู่ เด็กวัยรุ่นหรือสังคมไทย ผมก็อยากยอมรับว่าระบบ โทรศัพท์มือถือทุกวันนี้ก็คืออวัยวะส่วนหนึ่งของมนุษย์ ทุกคนทั่วโลก วันนี้ก็ขอว่าง่ายๆคือถ้าใครใช้ระบบโทรศัพท์ไหนชอบแบบไหนก็ใช้อย่างนั้นละกัน ข้อดีของ iOS นั้นก็คงจะเห็นกันแล้วว่า ทุกคนชอบ ไม่ใช่เฉพาะแบรนด์ของเขา หรือ ราคาที่ค่อนข้างแพงของเขาที่บางคนถึงต้องเปลี่ยนใช้ Android แต่ Android นั้น ก็ถ้าคุณรู้แล้วว่าทุกคนก็ชอบเรื่องหน้าจอการทำงานของเขาค่อนข้างง่ายสะดวกสบายจริงๆอย่างเป็นหนึ่งหนึ่งที่ผมจะไปวันนี้ ยังไงวันนี้ ผมนายจุ้ยจากเด็กไทยนักข่าวมวลชน ขอบคุณมากครับ